ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหีบสมบัติ ฝันเห็นหีบสมบัติแปลว่าอะไร เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่ดูให้นะคะ ฝันเห็นหีบสมบัติ แปลว่า คุณต้องการที่จะย้ายที่ทำงานใหม่ คุณมีปัญหา คุณกำลังมีปัญหากับเจ้านายเพศหญิง คุณอยากย้ายที่ทำงานใหม่เพื่อให้ตัวเองมีเงินมากขึ้นไพ่บอกว่าตอนนี้คุณกำลังลังเล ในเรื่องความรักว่าจะทางใครทางมัน หรือว่าคบกันต่อ ฝันเห็นหีบสมบัติเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเกิดความลังเลสับสน ว้าวุ่นหัวใจในเรื่องความรักอย่างมาก คุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีอ่ะกับชีวิตรักอ่ะ คือคุณอ่ะไม่รู้ว่าเฮ้ย จะคบต่อดีหรือว่าจะเลิกคบดีอ่ะ คุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ คุณอยากจะให้ความรักของคุณน่ะ มันราบรื่น สวยงาม สมหวัง แต่คุณก็ยังสับสนน่ะว่า ถ้าเขาไม่ใช่เนื้อคู่ ถ้าแต่งงานกันไป ถ้าห้าปีเลิก เจ็ดปีเลิก จะทำยังไง ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข ถ้าแต่ง ถ้าแต่งกันไปแล้วมีลูก แล้วเด็กจะมีปัญหาไหม ถ้าพ่อแม่เลิกกัน คุณน่ะตั้งคำถามมากจนเกินไป คุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ว่า เฮ้ย มันจะไปรอดไหม คุณเกิดความลังเลอ่ะ ความคิดของคุณมันแตกเป็นสองทางอ่ะ ว่าจะเลิกหรือจะคบต่อในด้านหน้าที่การงานอ่ะ คุณอยากลาออกจากงานและย้ายไปทำที่อื่น แต่คุณก็กลัวว่าบริษัทใหม่เขาจะไม่รับ เลขนำโชค เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง หก ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา กรุณาแอดไลน์มานะคะ ขอบคุณค่ะ